มาแล้วค่ะทุกคนอาหารเย็นนะคะตำแครอทใส่ถั่วแขก แล้วก็มีปลาแซลมอนรมควัน ข้าวเจ้านะคะทุกคนแล้วก็มีผักกาดด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะทุกคน แหนม นะคะ มาค่ะ มื้อนี้เรามากินอาหารจัดจ้านนะคะ แต่ว่าบ่เผ็ดปานใดดอกค่ะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวแลงนำข่อยนะคะ มื้อนี้ก็ตำ แครอทใส่ถั่วนั่นแหละค่ะ เมื่อวานนี้ข่อยปวดหัวแฮงแฮงค่ะทุกคน ข่อยว่ามันหัวข่อยสิระเบิด นั่นแหละข่อยก็เลยกินยานอนตั้งแต่2 ทุ่มนะคะ เลยบ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> บ่ได้ทำคลิปมาทักทาย FC เลยค่ะ มามื้อนี้เรามากินน่ะ อันนี้นำกันก่อนนะคะ แล้วก็จั่งค่อยคุยกันค่ะทุกคน แซ่บค่ะทุกคน อันนี้ มันคือแหนมบ้านเฮานี่แหละค่ะ อยู่นี่เขาเอิ้นซาลามิ ผักอันนี้กรอบดีดีทุกคน น้ำปลาร้าข่อยมื้อนั้นซื้อมา2 ขวด สิเบิดแล้วค่ะ เหลืออยู่นิดเดียว ตำบักหุ่งอีกเทื่อนึงก็สิเบิด มันแพงค่ะทุกคนขวดละ75โครนพู้นน่ะ ไม่เป็นลมพอนั่นมา เป็นนั้นบ้านเฮาก็200กว่านะคะทุกคน ขวดละ200กว่า ซื้ออยู่บ้านเฮาแค่30 3ขวด100ก็ซื้ออยู่โรงงานอยู่ที่อีหยังโรงงานที่อยู่ทางไปขอนแก่นนั่นนะคะเมื่อตอนเขามาก็มา6ขวดนะคะทุกคน ถูกขวดละ32บาทเนาะ ซื้ออยู่เนี่ย ขวดละ200กว่าบาท ยี่ห้ออื่นก็แพงคือกันล่ะ60 50 60แต่ของใหม่อ่ะ มันจะรู้สึกว่าจะ แซ่บกว่าของคนอื่นนะคะทุกคนของคนอื่นมันก็จะมีกลิ่น แบบบ่คือของใหม่ แซ่บแซ่บทุกคน ผักบัง ได้ยินเสียงเพิ่นลงมาเลย
Måste vattna blommor
ใส่เด้อ
ute. Måste vattna blommor ute.
โอเค
Do you think?
อ๋อ
Nej, inte. Mm. Inte vägen slut. Ja. Mm. Har du gjort? Videon då?
อืม
Jag hämtar morot.
เหรอ
Har Janne skrivit till dig?
ฮะ
Har Janne grattat dig?
Vad sa du?
Har Janne skrivit till dig?
Ja.
<laughs> Ja, he say
Ja. <laughs> Han säger grattis till honom.
Mm. Och Barbro också? Nej, not yet.
Nej, vi. ค่ะกินข้าวอิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันก่อนนอนคือเก่านะคะทุกคน ก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกเราก็เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้ข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งสู้ชีวิตนะคะทุกคน มื้อนี้ เป็นวันที่10เดือน10นะคะ <laughs> ที่บอกวันที่ก็เพราะว่ามื้อนี้นะ เป็นวันเกิดที่ข่อยมีอายุครบ54ปีบริบูรณ์ค่ะทุกคนนั่นแหละเลยมาบอกทุกคนฟังนะคะ <laughs> มื้อเช้านี้นะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งก็ต้มกาแฟชงกาแฟปลุกข่อยแต่เช้าเลยล่ะค่ะ แล้วก็บอก Happy Birthday กับเขากับข่อยแต่เช้านะคะทุกคน แล้วเราก็เลยทำท่าถามข่อยว่า วันเกิดเธอเธออยากได้หยังว่าซั่น ข่อยก็เลยบอกว่า สิ่งที่ฉันอยากได้น่ะเจ้าหาให้ข่อยบ่ได้ดอกก็เลยว่าจั่งซี้นะคะทุกคน <laughs> แล้วเลยว่าบอกมาอีหยังว่าซั่น ข่อยเลยว่า สิ่งที่ข่อยอยากได้ก็คือข่อยบ่อยากให้เจ้าขอเงินข่อย <laughs> <laughs> ไปว่าจั่งซี้นะคะ เราก็เลยบ่ปากเราก็เลยว่าคันฉันถูกลอตเตอรี่เนี่ยฉันสิให้เธอทั้งหมดเลยว่าซั่นค่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นไปบ่ได้นะคะนั่นแหละก็ โจกนะคะทุกคนนะเว้าโจกให้ทุกคนฟังนะคะค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดครบรอบ วันคล้ายวันเกิดครบรอบ 54 ปีบริบูรณ์นะคะ ตามจริงนะข้อยเกิดวันที่ 20 ตุลานะคะทุกคน แต่ว่า เขาเฮ็ด ใบเกิดข้อยเพี้ยนนะคะก็เลยได้เป็นวันเกิดวันที่ 10 นะคะ ค่ะมื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็ไป รับข้อยที่ทำงานนะคะฝนตกแฮงแฮงตกแต่เมื่อวานนี่แหละค่ะอาทิตย์นี้ตกทั้งอาทิตย์ละค่ะทุกคน นั่นแหละเราก็เลยแวะบ้านลูกชายใหญ่พ่อใหญ่ฝรั่งนะคะเพราะว่า ลูกชายใหญ่พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะไปเมืองหลวงนะคะไปสต็อกโฮล์มไปหาหมออยู่พุ่นนะคะ แล้วก็เลยบอกให้พ่อน่ะไปแวะดังไฟให้นะคะดังไฟหมายถึงว่า ทำความอุ่นในบ้านบ่ให้บ้านน่ะหนาวจนเกินไปจั่งซี้นะคะนั่นแหละก็เลยไป แวะ ดังไฟไว้ให้นะคะแกก็จะกลับมื้ออื่นว่าซั่นค่ะทุกคนตามจริงเพิ่นไปได้2อาทิตย์แล้วล่ะค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งก็ เที่ยวไปดังไฟให้ทุกมื้อนั่นล่ะค่ะ ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงพ่อใหญ่ฝรั่งไปดังยามมื้อเช้า ลูกติดเมียนั่นล่ะค่ะไปดังให้แต่บ้านเขาก็บ่อยู่ไกลดอกแต่ว่าแกน่ะอาจจะ บ่ค่อยได้มาเบิ่งซี้นะคะทุกคนก็เลยให้พ่อใหญ่ฝรั่งไปยามแลงแล้วให้ ลูกติดเมียนั่น ไปยามเช้าว่าซั่นค่ะอันแล้วมื้อนี้ก็เลยแวะไปดังข้อยก็เลยไปนำนะคะทุกคน ข้อยไปเห็นสภาพรถนะคะ <laughs> สภาพรถที่บ่ได้ทำงานมาเป็นปีนะคะคือจอดตากแดดตากฝนไว้ นั่นแหละ 4-5 คันนะคะทุกคนรถตัดไม้รถ คีบไม้ รถแมคโครนะคะแล้วก็รถขนไม้จั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละ ข้อยเลยเว้ากับพ่อใหญ่ว่า คันบ่ได้ใช้งานหาเทื่อมันร้างมันบ่ติดสิมีคนมาซื้อหรือตั้งแต่ มันบ่ร้างก็บ่มีคนมาซื้อแล้วข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะพ่อใหญ่ฝรั่งว่าอันนี้ก็บ่รู้ว่าจะว่าจั่งใดแล้วเพราะว่าการบ่ได้ใช้งานรถนี่มันก็จะออกไปทางผุพังนั่นล่ะค่ะทุกคนเราก็ได้แต่เหลือโตนลูกชายนะคะ คือใน ช่วงนี้ เศรษฐกิจอยู่ในประเทศสวีเดน ก็บ่ค่อยดีนะคะทุกคน คนก็บ่มีเงินที่จะมาซื้อนะคะ ช่วงนี้ก็คือจั่งทุกคนรู้ล่ะค่ะว่า จะมีสงครามอิหยังอยู่ในอยู่ใกล้ๆนะคะทุกคน สงครามรัสเซียกับยูเครนแล้วก็อิหยังมันก็กระทบไปเบิดนั่นล่ะค่ะแล้วทีนี้คนเนี่ยก็ เก็บเงินไว้นะคะเขาก็จะบ่เอามาซื้อ แบบของที่คล้ายๆกับว่าชิ้นใหญ่ๆหยังซี้นะคะทุกคนนอกจากว่าคนที่เขามีเงินคักๆจั่งซี้นะคะแต่ข้อยคิดว่าคงจะขายยากนะคะ นั่นแหละถ้าบ่ได้ขายก็คือแบบว่า จบเลยนะคะทุกคน นะคะก็เหลือโตนแกอยู่นะคะมื้อนี้แกก็ส่งข้อความมา Happy Birthday ข้อยนะคะลูกชายใหญ่พ่อใหญ่ฝรั่ง นะคะ ก็เว้าสู่ฟังซื่อๆนะคะทุกคนข้อยก็เหลือโตนเขาคือกันนะคะเพราะว่าจากคนเคยมีเงินนะคะ เวลาปีหนึ่ง ก็กลายเป็นคนแบบว่า บ่มีเงินนะคะทุกคนแถมหนี้สินก็ล้นพ้นโตนะคะแล้วก็ป่วยพร้อมนะคะนี่คือปัญหาถ้าบ่ป่วยถ้าร่างกายแข็งแรง ยังสามารถที่จะไปหาทำงานอื่นได้นะคะเพราะมี เงินรายจ่ายมาใช้มีเงินเดือนจั่งซี้นะคะอันนี้ก็ได้เงินจาก ประกันสุขภาพจากอันนี้ก็บ่เยอะนะคะทุกคน นั่นแหละ พ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็คิดนำลูกเลานะคะ <laughs> ก็คือว่าล่ะค่ะลูก ใหญ่ปานใดในสายตาพ่อก็ยังเป็นห่วงอยู่คือเก่านะคะคือข้อยนี่แหละลูกข้อย ข้อยก็ห่วงคือกันนะคะถึงแม้ว่าเขาจะ หาอยู่หากินได้แล้วข้อยก็ยังห่วงลูกอยู่นะคะทุกคนก็เข้าใจเลาอยู่นะคะ <laughs> นั่นล่ะค่ะบ่ว่าไผนะคะเรื่องรักลูก ค่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอบคุณ FC ในการเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะขอขอบคุณมากๆมาณที่นี้นะคะ หลายๆท่านนะคะที่เขียนแชร์ประสบการณ์ที่มาอยู่เมืองนอกมาอยู่หลายปีแล้วนะคะว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ใช้ชีวิตแบบนั้นแบบนี้แล้วก็เข้าใจการใช้ชีวิตของมาดามบ้านนอกนะคะข้อยรู้สึกดีใจนะคะที่ ชีวิตหลายๆท่านนะใกล้เคียงกันนะคะทุกคน ในความคิดของข้อยนะคะถ้าเราได้ตัดสินใจที่จะ สู้แล้วนะคะทุกคนถ้าเราน่ะเจออุปสรรคเล็กๆน้อยๆแล้วเราถอยเราก็จะบ่ประสบความสำเร็จเลยค่ะนั่นแหละเพราะว่าข้อยก็ผ่านชีวิตมาหลายครั้งนะคะ มาโดนนะคะ54ปีก็ถือว่ามีประสบการณ์ชีวิตมานะคะเรื่องใดที่ เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆข้อยยอมแพ้ข้อยถอยจั่งซี้ มันก็จะ ล้มเหลวเลยนะคะทุกคน มันจะบ่ไปถึงความฝัน บ่ไปถึงจุดหมายของเฮาเลยนะคะ แล้วณครั้งนี้นะข้อยอดทนข้อยสู้ ข้อยก็รู้สึกว่าชีวิตข้อยน่ะดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นแบบเป็นร้อยเท่าก็ว่าได้นะคะทุกคน จากที่ติดลบนะคะ ติดหนี้เกือบ2 ล้านนะคะทุกคนหนี้ล้านกว่าสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียวนะคะ <laughs> นั่นแหละนะคะ ยังผ่านพ้นจุดนั้นมาได้ก็เพราะความอดทนนะคะ ความอดทน ความพยายามนะคะ ทุกคนมองผ่าน สิ่งที่เป็นอุปสรรคนะคะ นั่นแหละข้อยก็คิดว่าการที่เราอดทนได้แล้วก็มองก้าวข้ามสิ่งที่เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆถึงจะใหญ่แต่ว่าเรามองให้มันน้อย สิ่งนั้นก็ผ่านไป ถ้าเราคิดว่ามันใหญ่แล้วถ้าเรายังแก้ไขบ่ได้เราก็ปล่อยเวลานะคะ ให้เวลาน่ะ ซอยนะคะทุกคน เมื่อเวลาผ่านไปเราก็ที่จะสามารถที่จะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้คือกันนะคะ นั่นแหละข้อยคิดว่า ทุกคนน่ะเคยมีอุปสรรคเคยผ่าน เรื่องราว ที่แบบ ร้ายแรงนะคะ ที่เป็น วิกฤตของชีวิตมาแทบจะทุกคนนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าเรายอมแพ้นะเราก็จะ บ่ ก้าวถึงจุดมุ่งหมายของชีวิตนะคะทุกคน ถึงตอนนี้ข้อยจะบอกว่าข้อย ดีขึ้นเป็น 100% แต่ก็บ่แม่นว่า ข้อยจะหยุดนะคะ เพราะหยังเพราะว่าข้อยก็มีแค่พออยู่พอกินนะคะ แต่ว่าเราบ่รู้จักว่าอนาคตเราจะเป็นจั่งใดนะคะทุกคนเราก็อยากที่จะมีความมั่นคงกว่านี้นะคะ นั่นแหละ แต่ว่า ในระหว่างที่เราน่ะ ต้องการที่จะ ไปถึงจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของเราเราก็ต้องมีความพยายามแล้วก็ สู้นะคะทุกคน ขอบอกคำเดียวนะคะว่าสู้ด้วยใจนะคะ คืออิหยังก็ตามถ้าเราตั้งใจอย่างแน่วแน่นะเราไปถึงจุดหมายเลยค่ะนั่นแหละตอนหนึ่งอะค่ะทุกคนที่ข้อยทำใบขับขี่นะคะ มีหลายคนนะคะทุกคนมีหลายคนน่ะข้อยก็บ่อยาก เว้าดอกก็ อยู่แบบว่าในที่ทำงานข้อยหรือรอบข้างรอบแอวข้อยนั่นล่ะค่ะว่า เขาคิดว่าข้อยน่ะจะใช้เวลาอย่างน้อย2-3 ปีถึงจะสอบใบขับขี่ได้นะคะทุกคน นั่นแหละข้อยก็อ่านหนังสือทุกมื้อเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไปโรงเรียน อาทิตย์ละ2-3ครั้งข้อยเสียเงินให้โรงเรียนสอนขับรถน่ะบ่น้อยนะคะ คิดเป็นเงินไทยน่ะรวมหมดน่ะเกือบ200,000 กว่าเลยล่ะค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละบ่แม่นน้อยๆนะคะเพราะข่อยคิดว่าข่อยจะต้องเอาชนะคำที่เขาบอกว่าข่อยจะเฮ็ดจะสอบบ่ได้นะคะข่อยก็มีใจตรงนี้นะคะแต่เฮาบ่มีใจสู้เฮาจะบ่ไปถึงเลยค่ะทุกคนนั่นแหละข่อยก็อ่านหนังสือสอบครั้งเดียวก็ผ่านสอบขับ ก็ครั้งเดียวก็ผ่านทุกคนนี่แหละขนาดข่อยอายุ50กว่าแล้วนะคะ คันเฮาตั้งใจที่จะเฮ็ดหยังเฮาน่าจะต้องคิดว่าเฮาทำได้คนอื่นเขายังทำได้เฮาก็ต้องทำได้นะคะนี่แหละค่ะข่อยก็เลยยกตัวอย่างซื่อๆนะคะ แล้วก็เรื่อง การที่ สู้ชีวิตเฮาก็ต้องใช้เวลานะคะว่าถ้าเฮามีหนี้มีสินเฮาน่าจะต้องเฮ็ดแบบใดเฮาก็ต้อง เรียนรู้นะคะหาประสบการณ์ชีวิตแล้วก็พยายามทำงานให้หนักนะคะก้าวผ่านอุปสรรคไปแบบว่าก็บ่แม่นว่าให้นอนฝันเอาตัวเลขดอก <laughs> นะคะทุกคนเพราะว่าคนเฮาน่ะก็หวังที่จะถูกลอตเตอรี่นะคะแต่ว่ามันถูกยากนะคะทุกคนถ้าเฮาซื้อไปซื้อไปเฮาก็สูญเงินซื่อๆถ้าเฮาบ่ถูกเฮาหาเอาเงินตรงนั้นน่ะมาเฮ็ดอย่างอื่นน่ะค่ะมาหาต่อทุนเฮ็ดอย่างอื่นเอามาขายของออนไลน์ก็ได้นะคะทุกคนตอนนี้น่ะ ลูกไผ่ข่อยนะคะแต่ก่อนน่ะ ข่อยก็ส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนจ่ายงวดรถงวดลาให้เสียค่าน้ำค่าไฟให้ทุกเดือนแต่ตอนนี้น่ะเขาน่ะสามารถยืนด้วยลำแข้งเขาด้วยการขายของออนไลน์ค่ะทุกคน ขายของออนไลน์แล้วก็ยังได้เงินจาก Facebook จากเพจอีกนะคะได้เดือนนึงน่ะ 4-5 หมื่นเลยค่ะทุกคนข่อยขอให้ทุกคนน่ะ ขยันนะคะขอแค่ขยันนั่นล่ะค่ะไผสิเชื่อนะคะว่าจากแต่ก่อนน่ะลูกไผ่ข่อยแต่ขนาดเฮ็ด YouTube น่ะก็ยังบ่อยากเฮ็ดเลยข่อยคุมให้เฮ็ดก็บ่อยากเฮ็ดเพราะว่าบ่มียอดวิวเบิ่งนะคะนั่นแหละบัดนี้พอมาขายของออนไลน์ทุกคนก็ได้เงินทั้งได้เงินจากเพจทั้งได้เงินจากการขายของนะคะได้เปอร์เซ็นต์นั่นล่ะค่ะก็อยากให้ทุกคนที่ หมดหวังที่กำลังมองหา อยากหาเงินใช้หนี้นะคะลองไปขายของออนไลน์เบิ่งนะคะทุกคนเพื่อจะเป็นทางออกทางเลือกที่ดีนะคะต้องขยันคนอื่นเขาทำได้ตัวเองก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะเฮามีมือนะคะมีสมองเฮาก็ เฮ็ดได้นะคะทุกคนขอแค่มีโทรศัพท์แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตนะคะนั่นแหละก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังหาเงินใช้หนี้ใช้สินนะคะทุกคนนั่นแหละชีวิตน่ะมันบ่แม่นเรื่องง่ายแต่มันก็บ่แม่นเรื่องยากที่สุดขอแค่เฮาน่ะ ฝ่าฟันก้าวข้ามอุปสรรค ทุกอย่างนะคะวางเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะทุกคน ค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย